ครับก็สวัสดีครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับเอ่อวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับทุเรียนนะครับ <coughs> ตอนแรกผมนึกว่ามันจะตายนะครับ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะตายนะ เอ่อมันเหี่ยวลงแล้วก็ใบร่วงหมดเลยนะครับอ่าหลังจากนั้นได้ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ ผมก็แต่ผมก็รดน้ำปกติอยู่นะครับ ใบมันก็สิยอดแตกเริ่มแตกยอดออกมาใหม่นะครับเพราะตอนแรกผมผมก็นึกว่าจะตายนะ ตอนแรกนึกว่าจะตาย ตอนนี้ก็กำลังรดน้ำอยู่นะครับ เป็นเอ่อหัวปีกปีกผีเสื้อนะครับ อ่าอยู่นี่มีทุเรียน อ่าอยู่สองต้นนะครับต้นหนึ่งอยู่อีกคู่หนึ่งนะครับคู่นี้ผมจะอ่า อ่าหลักๆเลยก็คือจะปลูกอ่ามะยงชิดนะครับที่มองไปไกลๆจะเป็นคู่คู่ของมะยงชิดนะครับจะมีทุเรียนอยู่ต้นหนึ่งนะครับ ก็คือต้นนี้นะครับ อ่าสาเหตุเกิดจากก็คือว่า อ่าต้นมะยงชิดมันตายนะครับ ผมก็เลยซื้อมาใหม่นะครับ ซื้อทุเรียนมาปลูกแทนนะครับ ลองเบิ่งว่ามันจะเป็นยังไง นะอ่าตอนนี้ก็รดน้ำอยู่นะครับเนี่ย เป็นเอ่อหัวปีกผีเสื้อนะครับให้มันพุ่งออกนะครับ อ่าช่วง ต้นช่วงช่วงปลายปีเมื่อกี้นี่ผมก็รดน้ำอยู่แต่ว่าใส่เป็นกระบวยนะครับ อ่าช่วงปลายปีเพื่อจะประหยัดน้ำครับเพราะน้ำผมใส่เลยเพราะเอ่อในประมงปีนะครับเดี๋ยวสิริเจ้าบาดาลมาอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้กำลัง รดน้ำอยู่นะฮะเนี่ย เป็นหัวปีกผีเสื้อนะครับ มันก็สิกระจายไปดีซุ่มค่อนข้างซุ่มดีนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนนะครับ ทุเรียนหมอนทองนะครับนี่ ยอดยอดค่อนข้างเดินเดินดีนะครับนี่ มียอดใหม่เข้ามานะครับ อืม มียอดใหม่ นะฮะ อันนี้ ก็สีประมาณนี้นะครับ เริ่มเป็นภูมิเฉยนะครับ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะตาย <laughs> รดน้ำไปรดน้ำมา ขึ้นเฉยเลยนะครับ เป็นทุเรียนนะ ทุเรียนต้นเล็กนะครับ แล้วก็จะมีบะเงาะอีกต้นหนึ่งนะครับ บะเงาะนี่จักสิรอดบ่รอดนะครับ บะเงาะ อันนี้เงาะ อันนี้ยืดนะครับ เป็นต้นยาวๆลำยาวขึ้นมาเลยครับ ยืดหาแสงนะครับเอ่อเนื่องจากไอ้มะละกอนะครับบักฮุงบักฮุงบางแสงมัน นะครับในบักฮุงบางแสงมันนะครับ <coughs> มะละกอนี่นะครับ นี่ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นเอ่ออันนั้นไอ้ มะยงชิดนะครับ เป็นมะยงชิดปลูก เป็นขั้นแท้ครับขั้นหน้า อันนี้เป็นอ่าไฮหน้านะครับ เดี๋ยวสิได้เปลี่ยนเป็นเอ่อ บักซีดานะครับ ผมจะเอาบักซีดามาปลูกนะครับ ตอนนี้ขยายพันธุ์ไว้อยู่นะครับ อันนี้ก็สิเป็นไฮหน้าคือกัน แต่ไฮนี่สิจงไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสิค่อยๆเฮ็ดไป ขยายไปนะครับ โอเคครับผม แค่นี้ประจำประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็มะยงชิดเนาะ อายุสองปีมั้งนะครับ สองปีกว่าๆนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ที่เข้ามาชมมาฟังต้องขอบคุณจริงๆนะครับ ทุกๆยอดวิวนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมาก อันนี้เป็นกล้วยหอมทองนะครับ ยังตอบเลยไม่พูดดิ โอเคครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ